กลุ่มตรีเพชรโดยคุณวิชัยสินอนันต์พัฒน์กรรมการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดจัดแคมเปญฉลอง หก ล้านคันเชิญชวนลูกค้าผู้ใช้รถปิกอัพและรถยนต์นั่งอเนกประสงค์อีซูซุทุกรุ่นแนะนำส่วนลดพิเศษให้คนในครอบครัวและญาติโดยไม่จำกัดขอบเขตหรือออกรถเองก็รับส่วนลดสูงสุดถึง สองหมื่นแปดพัน บาทตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมอีซูซุทั่วประเทศ และเมื่อเร็วๆนี้ อีซูซุ ผู้นำตลาดรถยนต์เมืองไทยตอบรับนโยบายรัฐบาลเดินหน้าร่วมลงนามข้อตกลงการรับสิทธิ์ตามมาตรการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าเพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วนสำคัญในประเทศไทยต่อยอดการเป็นฐานการผลิตรถปิกอัพในไทยไปยังตลาดโลกโดยมีมิสเตอร์ซาโตชิยามางูจิกรรมการผู้จัดการบริษัทอีซูซุมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดพร้อมด้วยมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดร่วมลงนามกับคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสอธิบดีกรมสรรพสามิต